กินเขาก็ไปเลย
จะไปกินเนี่ย
เอาเอาเจ้านี้มีหึงเลยก็แล้วแล้วนี่
อ้าวไปโอเค
ข้าวเดียวข้าวเดียว
ตามนั้น
เออ อยู่ด้านหน้านี่เป็นยังไงเนาะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูด้านหน้าก่อนเดี๋ยวเอาไฟให้ก่อน
ไม่ได้บอกตังค์
โอ้ เอาเอาด้านหน้าก่อนยังพอเปิดใช้ได้อยู่นี่ เดี๋ยวเราจะมา ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม แวะไปเยี่ยมไปยามในทุกช่องเด้อทางคลิปทางไล่ครับพี่น้อง ที่พี่น้องสะดวกครับ
โอ้สร้างกับมันเลย
สร้างกับมุงหลังคาให้
สร้างทั้งกลางคืน
โอ้
แล้วเฮ็ด
เนาะเขาเนาะ
เสียงที่พี่น้องได้ยินอยู่นะครับเป็นเสียงของช่างเนาะ
เฮ็ดสองมือไหม เฮ็ดสองมือคือแล้ว
นะครับช่างเพิ่นมุงหลังคาบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามด้านข้าง
นั่นแหละเขาก็เอ็ดทั้งกลางคืนเนาะโอ้
หน้าองค์ปู่นะครับพี่น้อง
เอ็ดทั้งกลางคืนเนาะ
เออ เขาก็จะเล้งให้มันแล้ว
เอินเสื้อขาวก่อน
เพิ่นก็เร่งงานมาแล้ว
อืม
มองใดดึงได้ก็ดึงมองใดดึงบ่ได้ก็ตัดคือเราตัดหญ้าเนี่ยเนาะ
มันสิเอา
มัน
โอ้ย
ลงไปไม่ได้
ดึงได้อยู่
เอาอันอาชี
อะไร
เก็บแบบนี้ป้าดา
อืม
เก็บแบบนี้คือฮอดเก็บเขียดเขียดซี่นะเขียดซี่นะ
เขียดน้อย
เขียดน้อยนะไปตึกสลุงเขียดน้อยแล้วเก็บกันแบบนี้นะ
เอออันมาเบสเสื้อหูแล้วก็ไปหาการเลย
นี่เคยได้ยินจะเคยไปตึกสะดุ้งนะเคยแต่ไปก้านเอา
ก้านเอาบ่
อืม ได้ยินแต่คำว่าไปตึกสะดุ้งตึกสะดุ้ง
เออเอาสะดุ้งว่างไว้กันเลียนอ้อมสะดุ้งแล้วเขียดมันก็เฮาล่ะ
แลนออมจะลุง
เน้นบ่
อืม
นั่นแหละ
บ้านลุงพันธุ์ บ้านลุงพันธุ์มันหลายไปย่างละหลายก็บ้านเฮาเฮาไปไปคูดเอาจับไปคูดก็ไป
อืม
อันนั้นเอา
ไปก้านเนาะ
ไปการ
สมัยตะเก้าดอกกูมือมีได้แล้วล่ะ
คู่มือนี่สหาก็ยากบ่
เออมันเป็นป่ามันเป็น อันนั้นเป็นว่า
เออแต่เก่าก็หิมหัวซ้ายน่ะไปน่ะเตะจักจาก
อืมมันเข้าอันนั้นเข้าใช้ยา
เออแม่นมันเป็นหยาสารเคมีมันหลาย
สารเคมีมันเลยสูญพันธุ์
เด้อพี่น้องเด้อสีหญ้าเด้อนะครับเก็บหญ้าครับ
แต่เก่าเพิ่น แต่เก่าเนี่ยยะคู่แพ้เสียญาวัดเนาะ
ครับ เออสีหญ้าวัด
อย่าไปเถอะนะกินข้าวแล้วก็ไปนะ
ครับผม
อย่าไปหาอย่าไปเสียญาวัดน่ะนะ
สมัยตะเก้าก็ เสียหญ้าวัดกับผู้บ่าวผู้สาวแล้วเนาะอืม
แม่นเหาะเดียวโอ้ยบุญ
นัดกันแล้วไปไปเสียหญ้าวัดเด้อเอาบุญมอบนะ
อืม แม่น
นะครับอันนี้เราก็เสียหญ้าลานองค์ปูครับพี่น้อง
ไปเสียญาวัดพ่อแม่เธอไปได้ <laughs>
คิดฮอดความเก่าเล่าความหลังเนี่ยเนาะ
แม่น
เอ้ย
ไปเสียญาวัด
ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี หลายคนหลายท่านนะครับที่มีโชคครับ
โชคมื้อนี้บ่
ครับสามแปดครับ
<laughs>
เต็มเต็ม
โอ้ย
ครับ
เต็มเต็ม
สามแปด
ลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวครับพี่น้อง
เห็นว่ายอดกฐินด้วยเนาะเห็นคอมเมนต์
ครับผม
ยอดกฐินเลยใช่ไหม
ครับ
กระปูก็มาบอกเจ้าอีเนาะ
ยอดยอดกฐินอยู่พุ่นบ่อยู่นานบ่
แมน
สามแปดเหมือนกัน
สามแปด
โอ้ อ่ะ
เอาเก็บในเบื้องต้นก่อนแล้ว
แปดนาทีแล้วเฮ้ยเพื่อนเอ้ยเฮาอันนั้นสก่อนเด้อ
โอ้ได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 ้
เฮาลงคลิปก่อนเด้อเพื่อนเด้อ
คือเอาหน่อยเถอะเพื่อน เอาแค่แปดนาทีบ่เพื่อน
แม่น
โอ้ได้การเลยสะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
อืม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 
เป็นกำลังใจให้พวกเราเฝ้านาด้วยนะคะ
ครับผมครับผมครับผม
สวัสดีค่ะ
เออติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์
ขอบคุณหลาย
สติกเกอร์มา
พันลุงพัน
ๆเออ สงสัยอันปุ่มสติกเกอร์พี่น้องคนเสียบ่
ลองลองลองเช็คลองเช็ค
ลองเช็คเบิ่งเลยเด้อของข่อยพี่น้อง
อืม บ่
มันคือโดนแล้วมันบ่มีสติกเกอร์น่ะนะ
โอ้แล้วแต่เพื่อนดอกแล้วแต่เพื่อนอันนั้นดอกมันเป็นสิทธิ์ของเพื่อนได
สงสัยเสียแล้วบ่ฮะ
เฮาบ่มีสิทธิ์อย่างไหนได้ได้
บ่
อืม
บ่อย่ามามันเสียหั่นนะ
โอ้ยังมันเสียบ่เสียคือโมไซค์ดาด้านะบ่
ตั้งไว้นะเพื่อน จ้า
โอ้
ตั้งไว้ยังไง
ครับ
ภารกิจ
เสียงมาจากคลิปบ่โอ้ยตกใจเบิดนึกว่าเอื้อนเฮา
ภารกิจอะไร
ไว้ยังเลยวะ
ภารกิจ ทีมเฝ้านา
ภารกิจทีมเฝ้านา
ครับผม
ร่วมแรงแข็งขัน
ร่วมแรงแข็งขัน
ก่อนลุงช่างมาถึง
โอ
ก่อน้ลุงช่างมาถึง เรามีไลฟ์เนาะเราจะเอาแต่คลิป
ได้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 
มันมีฮอตกับฮอตจริง
เอาเอาตามสบายเลยเพื่อนเลย
จ่าไลฟ์บ่
คลิปคลิปเดี๋ยวจะลงไปลงคลิป
นะ อ๋อ
อ่านะตัดนะตัดนะตัด โอ้แนวตัดหนังผมด้วยนี่บ้าน
เออสารพัดประโยชน์ได้เลย
เออไปคีบหนังอีก
ได้ไปลอยกระทง
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ เดี๋ยวเรามาเก็บหญ้าตรงนี้ออกนะ
เรียบร้อยแล้วก็
หญ้าตามล็อก
พากันกลับแล้วพี่น้องกลับจากไทยบัน นะครับก็
นี่นะครับ
ทะเลสาบน้ำจืดของเรานะครับอยู่หลังบ้านลุงช่างนะพี่น้องนะครับ
ตามบล็อกนี้ออกนะ ขุนพันธ์นะฮะ
หลังบ้านลุงพันธุ์นั่นนะ โยกำลังสิกลับเบิ่งกระทงขึ้นลอยลุย
ด้านหน้าปูนะครับนี่อยู่ด้านบน
ลุยลุยไปแบบนั้น นะครับ อืมกระทงก็ถือว่าเป็นกระทงแบบใช้พลังงานสะอาดไปเลยพี่น้องเนี่ย
มา
ไอเดียดีมากนะครับถือว่าเป็น งาน ดี ไอ วาย เอามาหุ้มซุกมาให้กระทงพี่น้องเลย หน่อยนึงลงห้อยกระทงมันคือลอยขึ้นไปทางครึ่งแบบนั้นไปทางเหนือ พอส่องมันซูมไปดูใต้น้ำมีปูพี่น้องมีกระปูปูนาครับพี่น้อง อืมเห็นตัวแรกก็ว่าโอ้ยนะครับหนึ่งตัวแล้วสะดอกวิ่งว่ะ มาตัวสองอีกบาน มาตัวสามสรุปเห็นปูสามตัวโยงกับสามแปดแปดสามเท่านั้นแล้วอ่ะ เออก็ประมาณนั้นนะพี่น้องทีแรกว่าสองแปดไว้ตรงกับเลขใบอย่างบอแมนเสียแล้วแต่นอกว่าเออโอ้น้องน้ำมนต์นี่ เพิ่นเอากระทงลอยไปแล้วเพิ่นยัง มีวิชาอาคมว่าให้กระทงนี่มุ่งขึ้นหน้าขึ้นไปทางเหนืออูดลูดอูดลูดขึ้นไปเนาะโยเบิ่งใต้น้ำเนาะแม่นกระปูพี่น้อง อืม โยคำบ่เห็นกระปูโยผู้ข้ายันได้เพ่นอยู่สนอกว่าที่ ตามยาอาชีพไปเบิ่งอยู่ เบิ่งไปเบิ่งมาแม่นกระปูพี่น้องปูสามตัวนะครับ โย ว่ะ อืม ผมก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่อยู่พี่น้องบ่มีพี่น้อง <laughs> สามแปดแปดสามบ่มีพี่น้อง
โอ้แนวนี้หนังด้วยนี่
ได้แต่สองเก้าพี่น้องเลยสองเก้ามาตรวจบ่ทึกบัดนี้โอ้ยน้องสนอน่าจะเป็นงวดต่อไปนะครับพี่น้องเอาสำหรับท่านใดโชคดีก็ดีอกดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มีโชคมีลาภนะครับ มีความสุขกายสุขใจเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะพี่น้องฝากพี่น้องไปเบิ่งคลิปเลยนะพี่น้องเด้อ ฝากเอาหัวใจไปเยี่ยมชมนะครับพี่น้อง คลิปลุงพันยาวเลยพี่น้องเลย อืมยาวกว่าแปดนาทีพี่น้องเพราะว่าอยากให้เบิ่งเนี่ยว่าเออ เขาบริเหตุแปดนาทีนะเขาเห็นยาวๆเลยครับพี่น้องอืมเพื่อว่าพี่น้องข้ามนะครับอืมพี่น้องเบิ่งไปได้นาทีนึงข้ามไป ข้ามไปอีกข้ามไปอีกหมดโอ้ยนานจบแท้ป่ะวะพอข้ามไปข้ามมาพี่น้องก็เลยดูครบแปดนาทีพอดีพี่น้อง นะครับตรงนี้ครับเป็นเป็นด้านหน้าของพ่อปู่นะครับพี่น้องนะครับ นะครับแต่ทางผู้หมวดเอ็มจ่าเอ็มนะครับตั้งแต่กำลัง นะครับ เอาหญ้าออกจาก บล็อกอยู่นะครับพี่น้องนะครับตรงตัวนอนเนาะนะครับ นะครับกำลังดำเนินการอยู่นะครับ ก็ถือว่าขอกำลังใจจากพี่น้อง เอฟ ซี เด้อนะครับขอขอบุญบารมีองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับได้อำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่าน มีสุขภาพที่แข็งแรงครับมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยยิ่งขึ้นไปเงินไหลนองทองไหลมาปัญหาเลยนี้ถูกลอตเตอรี่นะครับรางวัลใหญ่ลอตโต้แจ็คพอต ทุกคนทุกท่านด้วยเถิดนะครับผมสาธุสาธุเนาะนะครับ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตไปด้วยดีนะครับ ถึงแม้ชีวิตคนเรามีขึ้นมีลงโชคดีโชคร้ายสมหวังบ้างผิดหวังบ้าง แต่ทุกชีวิตก็ต้องการสิ่งที่ดีๆด้วยกันทั้งนั้นนะครับพี่น้อง นะครับ ใจเพื่อนใจตัวใจเขาใจเราเนาะนะครับพี่น้องนะครับ ชีวิตจะ ดำเนินชีวิตนะครับตามอัตภาพตามวิถีของแต่ละคนแต่ละท่านไปเฮากับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับ แนวนั้นเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทางพี่น้องทีมแอดมินคนที่จำนงด้วยพี่ลาดิษนะครับพี่พีคนเมเมตุมครับพี่อสวรักษ์นะครับผมพี่ที่ขอบคุณหลายๆนะครับคุณพี่ ไฟ ไฟฟ้าป่ะครับนี่เออครับผมขอบคุณหลายๆนะครับ เอส โอ นะครับได้ลอตเตอรี่สองใบโอ้ดีโอดีใจนะครับ ขอบต้องขอบคุณน้องติ๊กกี้ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับผมขอบคุณที่เป็นมงซียูครับ ที่ซิซิเลียขอบคุณหลายๆนะครับผม โอ้ครับผมยายน้อยครับผมโอ้ขอบคุณหลายนะครับแล้วก็ทางคุณละนะครับ คุณนัทนะครับที่รักนะครับ
อะไรช้า
ได้สามแปดมาหนึ่งใบโอ้ดีโอ้ดีใจน้ำเด้อที่รักเด้อ
มามามาย่ามา
เอาอะไร
คุณแม่สุมนครับผมขอบคุณหลายนะ
เอาบุญเอาบุญ
เอาบุญ
ครับ ผมแล้วก็
จ้า
ทาง
หลบหญ้าหลบ
สวัสดีค่ะ
คุณสมพร
หญ้า
เราจะเอาแบบนี้หนีหนีบอกเหรอ
ว่าจะได้เพื่อน
ลุงพันธุ์ว่าแบบนั้นแหละ
เป็นยังไงเนาะสุขกายสบายดี
เพื่อน ให้ทำอะไรเนี่ยเพื่อน
โอ้ยคือฮอดสมัยแต่เก่าตะกี้โบราณนั้นมาเพิ่นพากันเสียหญ้าวัดนะนะยามแรง
แม่นบอกเพื่อน
หวายตอนกลางเย็นมันแดดฮ้อนนี่
เอ อ บ่
เขาก็ต้องมาทำตอนเย็นนี่นะได้บุญหลายเลยเพื่อนเลย
บ่แล้วเอาหญ้าออกยังไงเห็นจาน
ตอนนี้ทุกคนรอเพื่อนอยู่เพื่อนเลย
คีบคีบออกนี่
ให้เพื่อนมาเป็นผู้เปิดให้หน่อย
คีบก็ได้หลบก็ได้
บ่
ครับ
เฮ็ดนั่นเลยก็ได้เฮ้ยย่ามันโอ้เพื่อนเลย
บ่เพื่อน
อืม ครับ พอเลยแล้วน้องบันขอบคุณที่รักนะครับดีทุกดีใจนำเด้อลุงพันธ์ซื้อ
โอ้ย
ไหนเฮ็ดนะลูก
โอ้ยแม่นแท้ครับพี่น้องอ่าแม่นแท้ทางอ่าแม่ตุ่มครับผมบัด ไว้เบิ่งมา จากสิบโมงแล้วก็
ย่าไหมเดี๋ยวผมดึงก็ได้
ไปหาซื้อ เนื้อมากระตังอยู่สองร้อยพอดี
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้
อืม
เออเอา
โยว่าไปนะหาจักสองใบก็นะสะดวกว่าไปเลยน้องได้เลยแต่ว่าแม่นสามแปดเนาะ
ไปเอาบอก
เป็นตัวอื่นน่าจะเป็นงวดหน้าพี่น้องเอ้ย ต้องขอบคุณทางกระปุงน้องน้ำมนต์ด้วยนะครับพี่น้องเนาะ
กระปู
ก็มีพลังขับเคลื่อนจากน้องปูสามตัวครับพี่น้อง
อันนี้เอาออกให้มันหมดแล้วบ่เพื่อน
ว้ายไม่ให้เหลือเลยเพื่อนเอ้ยอ่า
อ่า
อ่าต้องต้องต้องรอผู้หลักผู้ใหญ่ได้อืม
อ่าเรา เราจนสิ้นหาก่อน
รอ อ่าดำเนินการดำเนินการโอ้ยได้การแล้วอ่าเป็นเปิดแล้วพี่น้องเอ้ย ดึงออกมาอย่างดีเลยบัดนี้
หลบ
อืม
มันไม่ขาดนะจ่า
หลบเอาก็ได้
ลงเอาบ่
อืม
บางอันมันก็มี
เออลกเอาดึงเอาเฮ็ดเอาเลยก็ได้เฮ้ยมันอ้อจ้าอันนั้นล่ะ
มันออกจากอันนี้บอกเพื่อน
เอ
จากนอกไอตัวนอน
อ
อ๋อออกจากตัวนอน
นี่ล่ะเขาก็สิได้บุญหลายหลายงวดต่อไปก็จะเป็นของเราแหละพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละอาสาธุปู่เอ้ย
นะครับก็ขอเป็นตัวแทนพี่น้องเอฟ ซี นะพี่น้องเด้อทำความดีถวายองค์พ่อปู่ครับ
งวดหน้า
เขาก็อยู่กันนี่ครับมีน้องดาด้าด้วยนี่ครับนี่
ให้เป็นของเราเด้อ เอฟ ซี ก็โทรมาถามว่าจ่าเอ็มซื้อไหมจ่าเอ็มก็ไม่ได้ซื้อคอยบอก
ขอบคุณ